ของจริงๆเนี่ยมันก็คือเนี่ยนี่อีกกิ่งนะครับหลบอยู่ ดูครับดูราก โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย มันรากเต็มๆครับ ก็ ก่อนปิดท้าย ครับสวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วครับกับช่องมิสเตอร์ชลนะครับ ก็มีแฟนๆนะครับสอบถามมาว่ามิสเตอร์ชลได้ทำคลิปนะสงสัยท่านจะไปดูคลิปที่มิสเตอร์ชลทำไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทาบกิ่งมะม่วงนะครับ แฟนๆท่านนี้ก็สอบถามว่า ไอ้ที่มิสเตอร์ชลทำลงคลิปอะมันได้ผลหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยววันนี้มิสเตอร์ชลครับเพื่อคลายข้อสงสัยนะครับ ว่ามิสเตอร์ชลเนี่ยก็ทำแล้วก็ได้ผลจริงนะครับถึงได้เอาไปลงคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปติดตามถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับว่ามัน ได้ผลมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันจะเห็นเลยนะครับว่าได้ผลตามที่เราต้องการหรือเปล่ามิสเตอร์ชลเนี่ยใช้ ต้นตอของมะม่วงนะที่เพาะเอาไว้เนี่ยเอาไปทำการทาบกิ่งแล้วก็ทำวิดีโอคลิปวิดีโอลงเพื่อสาธิตการ ทาบกิ่งมะม่วงนะครับโดยใช้นะครับเน้นเลยใช้น้ำยาเร่งรากของมิสเตอร์ชลนะครับซึ่ง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับถ้างั้นครับจะได้รู้ว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าครับวันนี้ก็ไปดูกันเลยครับต้นมะม่วงที่เราทำไว้ตอนนั้นทำคลิปลง YouTube นะครับก็คือต้นมะม่วงต้นนี้ครับต้นที่ว่า มีหลากหลายสายพันธุ์มากนะในต้นเดียวกันเนี่ยเฉพาะต้นนี้นี่ครับก็ มี ไม่ต่ำกว่า 50-60 อย่างเลยครับ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอกิ่งมันเริ่มแตกนะครับ เดี๋ยวไปดูกิ่งแรกกันเลยครับนี่ครับกิ่งแรกครับแสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าดูครับ โอ้โหท่านผู้ชม รากเต็มเลยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมถือว่าเดี๋ยวผมคิดว่าวันสองวันนะผมคงต้องมาตัดแล้วแหละเพราะว่า รากเขาเยอะมากเห็นไหมครับ น้ำยาของมิสเตอร์ชลครับ ก็ฝากไว้กับแฟนๆด้วยนะครับซึ่งอันนี้มาดูอีกกิ่งนึงครับมิสเตอร์ชลน่าจะทำไว้หลายกิ่งอยู่เหมือนกันเดี๋ยวไล่ดูไปทีละกิ่งแล้วกิ่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ซึ่ง ก็ถือว่า สุดยอดครับ เต็มเลยครับราก นี่ครับแผลการทาบกิ่งต้นนี้คือต้นที่อยู่ในคลิปแหละครับกิ่งนี้นะ ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ อันนี้ส่วนกิ่งเมื่อสักครู่นี้ครับคือกิ่งนี้นะครับ ก็คือมะม่วง R2E2 นะครับซึ่งก็ทำไว้คือต้นนี้นะครับที่ผมทำการเสียบยอดไว้แบบนี้นะครับมีหลากหลายสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวที่ผมทำคลิป นะทำช็อตนะครับลงใน YouTube นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับต้นนี้ก็เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับ ส่วน เดี๋ยวไปดูกันอีกครับที่เหลือ ก็ทำไว้อีก นะครับหลายกิ่งอยู่เหมือนกัน กิ่งนี้ครับดูที่ว่ามันจะได้ผลไหมเพราะว่าผมมองดูเนี่ยถามว่าณตอนนี้ถ้ารากเป็นแบบนี้นะครับ รากเยอะเลยนะครับดู โอ้โหดูรากครับ รากเยอะเลยนะครับ อีกกิ่งหนึ่งครับ เพื่อ คลายข้อสงสัยว่าน้ำยามิสเตอร์ชลเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าโอ้โหดูครับ ดูรากครับ ผมคิดว่าวันสองวันก็น่าจะเป็น ต้องหาเวลาว่างมา ตัดลงถุงแล้วล่ะครับ อันกิ่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นแก้มแดงหรือไงไม่รู้นะครับ อ่ะนี่อีกกิ่งครับเพื่อให้แน่ใจ เห็นกันจะโอ้โหดูรากครับท่านผู้ชม มันสะใจจริงๆ ครับ ก็ ถือว่า น้ำยาของมิสเตอร์ชลนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า มันเป็นอะไรที่บางทีนี่ผมไม่ได้มาดูเลยนะครับก็ทำแล้วก็ทิ้งเลยพอทำคลิปแล้วก็ทิ้งเลยนี่อีกกิ่งครับ ดูครับ ดูรากครับแก่หมดแล้วครับราก คือถ้าเป็นวันที่6ผมเผลอลืมไปนิดหนึ่งที่จริงอ่ะมันควรจะสักเดือนเศษๆก็น่าจะมาตัดได้แล้วนี่โอ้โหปล่อยให้รากเขาดำแล้วปกติถ้าออกแดงๆแต่งี้ก็ยังใช้ได้ครับ ปกติต้องแหมรากออก สีเขียวๆแดงๆนี่ แล้วเลื่อนนี่ต้องรีบมาตัดแหละนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีก2กิ่งครับ ว่ามันจะได้ผลไหมนะครับก็ทำไว้เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาตรวจสอบมาเช็คกันบางคนสอบถามมานี่เอ๊ะว่ามิสเตอร์ชลนี่ตัดต่อหรือเปล่านะครับเมคหรือเปล่า อ่ะดูครับนี่ครับ ดูรากครับ รากตรงนี้ก็รากเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็รากเขาแก่หมดแล้วดำหมดแล้ว นะครับถ้าไม่ตัดก็คงจะไม่ได้กินแล้วนะครับนี่เหมือนกันครับรากดำหมดแล้ว ก็ เดี๋ยวคงจะต้อง มาทำการตัดแล้วครับวันสองวันนะครับ ส่วนอันนี้ครับ ก็แสงมันไม่น่าจะมีละแต่ก็รากเยอะมาอยู่เหมือนกันครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดูดิ รากครับ รากเน้นๆเลยนะครับเนี่ย ก็เป็นอันสรุปได้ว่านะครับว่าน้ำยาของมิสเตอร์ชลเนี่ย ใช้ได้ผลจริงๆส่วนต้นนี้ครับต้นที่ผมเอามาทาบกิ่งทดลองน้ำยาและทำคลิปเนี่ยก็คืออีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เป็นมะม่วงรวมฮะ ต้นตอต้นนี้เป็นมะม่วงต้นใหญ่มากนะที่ผมทำคลิปไปก็ ตัดตรงนี้เลยนะครับนี่เอาเลื่อยขนาดใหญ่ตัดเลย ตัดตรงนี้ด้วยนะฮะตัดตรงโน้นอีกกิ่งหนึ่งนะตรงปลายโน้นแล้วก็เสียบมะม่วงสายพันธุ์ใหม่ๆไปทีละกิ่งทีละกิ่งทีละกิ่งปัจจุบันตอนนี้ติดหมดแล้วให้ผลผลิตแล้วด้วยนะครับ ให้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนะคือก็ได้กินบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน ครับ นี่ครับผลผลิต นี่เลยครับ เขาเรียกว่า ออกนอนดินเลยแหละนะนี่ผลผลิตครับ ลูกใหญ่แล้วด้วยนะครับแล้วดูกิ่งครับเดี๋ยวจะหาว่ามิตรชลหลอกนะครับดูกิ่งครับนี่เขามาจากกิ่งนี้ นะมาจากโคนต้นตอ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่มาจากตรงนี้เลยครับ ก็ สำหรับแฟนๆท่านใดครับ ชมคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้กับมิตรชลนะครับวันนี้มิตรชลก็เหมือนกับการไลฟ์สดนั่นแหละครับเพราะว่าบางทีถามมา เราก็อยากจะให้รู้ว่า ไอของจริงๆเนี่ยมันก็คือเนี่ยนี่อีกกิ่งนะครับหลบอยู่ ดูครับดูราก โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย มันรากเต็มๆครับ ก็ ก่อนปิดท้ายครับคลิปนี้ก็ หวังว่าแฟนๆนะครับก็ฝากน้ำยา ของมิตรชลไว้ด้วยนะครับก็ราคาไม่แพงครับมี2ขนาดด้วยกันขนาดสเปรย์เนี่ยก็จะราคา70 บาทแล้วก็มีขนาดครึ่งลิตรนะครับ ราคา150 บาทนะครับ ก็เป็นน้ำยาที่กระตุ้นรากนะครับเร่งราก บางคนสอบถามว่า มันใช่ B1 หรือเปล่าครับก็เป็นน้ำยาเร่งรากสูตรที่มิตรชล ทำห้องแลบแล้วได้ผลนะครับก็เป็นกลุ่ม เป็นพวกวิตามินนะครับในหนึ่งในนั้นนะน้ำยาที่มิตรชลทำเนี่ยก็จะมี B1 อยู่ด้วยแล้วก็มีสารเคมีตัวอื่นอยู่ด้วยซึ่งเป็นสูตรที่มิตรชลค้นพบ โดยบังเอิญนะครับจากการ ทำห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่งก็ทดลองใช้ในขวดทดลองเนี่ยก็เห็นผลแล้วตอน นี้นะครับสวนกล้วยไม้หลายๆสวนก็เอาไปใช้ก็ได้ผลนะครับ หากท่านใดสงสัยวิธีการใช้หรือประสิทธิภาพของน้ำยาตัวนี้ก็ไปดู ในคลิปที่มิตรชล นะทำเผยแพร่ไป หลายคลิปอยู่เหมือนกัน เช่นทำเกี่ยวกับพวกมะนาวนะครับมะกรูด ข้อดีของน้ำยาตัวนี้ครับถ้าหากว่าตัดกิ่งตอนลงมาปั๊บเนี่ย กิ่งนั้นนะครับมันก็จะออกดอกนะครับถ้าเป็นมะนาวกับมะกรูดออกดอกเลยแหละ ครับ พืชหลายๆชนิดก็ได้ผลแบบนั้นครับตะลิงปิงนะครับที่ผมทดลองก็ออกดอกนะครับ เกาลัดนะครับก็ออกดอกคากระถางเลยเหมือนกันแล้วไม่ใช่ออกดอกอย่างเดียวครับติดลูกด้วยอันนี้ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมิตรชลไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ครับ พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ